สวัสดีครับมื้อนี้ ผมสิพามา ตำหมักถั่วนะครับตำหมักถั่วกินเที่ยง อันนี้ ถั่วปีเด้อครับถั่วปีผมปลูกเองเนาะ ปลูกอยู่ทุ่งนานะ นี่ละเก็บมาบางหันนี่ละปลูกบ่หลายดอกครับเครือหนึ่งนี่ละ ปลูกหลายมันบ่ได้บ่ได้ผล เดี๋ยวตำเนาะ เอาใส่พริกหน่วยหนึ่งนะพี่น้อง ใส่พริกหน่วยหนึ่ง นี่ครับ ใส่กระเทียมน้ำหัวหนึ่ง เฮ็ดกินอยู่ทุ่งนานี่ละกับหมาหน่อยตัวหนึ่ง หมาหน่อยผมกับ รอหน้ารอหลังนั่นล่ะ ถั่วปีเด้อครับบ่แม่นถั่วพุ่มเด้นี่คือถั่วปี ปลูกไว้ตั้งแต่ ยาม ดำนาพู้นนี่ โอโป้เป้จั่งซี้ล่ะถั่วปีก็ได้ <coughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ้านเรา เฮ็ดเวียกแล้วก็กินอยู่กลางทุ่งครับ ต้องตำแหลกแหน่เดะนี่ คันบ่ตำแหลกปานใดมันสิอั่นมันเหนียวแหน่อยู่เดะถั่วปีนี่ บรรยากาศอยู่ใต้ร่มขามเนาะมื้อนี้ ทุ่งนาใต้ร่มขามคำหวานนำเด้อครับ <laughs> จักหวานจักส้มล่ะ <laughs> ผมก็ ก็ก็เชิญนะ บ่หวานปานใดดอก อู้ตำยากแหน่อยู่เดะ มันอยากเหนียวแหน่นะ เก็บได้บ่หลายหน่วยมื้อนี้ เก็บได้ หกเจ็ดหน่วยหนึ่ง ก็พอดี อืมพอแล้วครับ ใส่มะเขือได้บาดนี้ มะเขือนี่ก็ปลูกเองล่ะนี่ ปลูกไว้ต้นหนึ่งครับ เขือก็ได้พอได้กิน เก็บมาก็เบิดแล้วล่ะนี่ สิบ่ใส่บักนาวเดะใส่แต่มะเขือก็พอ มันจะมันส้มแรงนะ อันนั้นบ่หลายอัน บักถั่วบ่หลาย ใส่มะเขือเอา เดี๋ยว เฮ็ดให้มันมุนๆก่อน มันจั่งเป็นน้ำ นี่ที่เด็ดเฮาผงนัวผงนัว ใส่หลายแสบหลายเลยตัวนี้ ใส่หลายเกินกับพอดี นี่ปลาแดกผม ปลาแดกผมหายมาปลาแดกผมเฮ็ดเอง ปลาลงดี ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกเฮ็ดเอง พอดี ผมมักไว้นะปลาลงลีแล้วก็ มาต้มเอาสักก่อนได้นี่ ปลาแดกบวนว่ามาโหลดได้ เอามากรองมาต้มเอา จังเอามา ใส่ตำนั่นตำนี่นะ รสชาติแนวไหนเนาะ ขาดผงนัวนี่ล่ะ นี่ละ กินอยู่กลางดินกลางดอนนี่ล่ะ หอยไปจังซี่ล่ะครับเดี๋ยวจังเอาไปล้าง อืม มึงหน้าตาซะก่อน อื้อหือ เรียบร้อย ตำถั่วปีพี่น้อง จะมีรสชาติ ส้มหวาน เจ้าถั่วปีนออกปีละเทื่อ มันสิแซ่บกว่าถั่วพุ่มนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันนี่ ตำถั่วปีครับ